ส่วนเรื่องของสภาพอากาศนะครับคุณจันทิมาบอกมาเลยว่าสัปดาห์ที่จะถึงนี้นะครับต้องเตรียมมือ รับกับสภาพอากาศที่แปรปรวนมากๆนะครับเพราะว่าลมหนาวก็จะเข้ามานะฝนฟ้าคะนองก็จะเข้ามานะครับลมกระโชกแรงก็จะมีแล้วที่สำคัญอาจจะเกิดฟ้าผ่าได้ง่ายๆในหลายๆพื้นที่นะครับรายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามกับคุณจันทิมาศิลชาติครับ
สวัสดีค่ะ จันทิมามาแล้วค่ะ รับรองดูปุ๊บรู้ปั๊บทุกเรื่องสภาพอากาศค่ะ สัปดาห์นี้อากาศแปรปรวนมากขึ้นนะคะ เป็นช่วงเปลี่ยนถ่ายฤดูกาลลมเริ่มเปลี่ยนทิศทาง เช้าอากาศเย็นกลางวันอากาศร้อน บางวันมีฝนฟ้าคะนอง ต้องเฝ้าระวังนะคะ สัปดาห์นี้พายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง เตรียมตัวให้พร้อมจะเกิดขึ้นได้ค่ะตอนนี้ค่ะมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากจีนนะคะกำลังแผ่ลงมาปกคลุมในโซนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือด้านตะวันออกและทะเลจีนใต้ก็ทำให้มีตัวลมใต้ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดเอาความชื้นเข้ามาปกคลุมในพื้นที่ของประเทศไทยตอนบนนะคะในขณะที่บ้านเรานั้นมีอากาศร้อนในตอนกลางวันนะคะอากาศร้อนแล้วก็ความเย็นมาเจอกันก็ทำให้เกิดฝนฟ้าคะนองได้ต้องระวังในโซนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคกลางภาคตะวันออกกรุงเทพมหานครปริมณฑลจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้นะคะรวมถึงฟ้าผ่านะคะจะเกิดขึ้นได้ในบางจุดบางพื้นที่โดยเริ่มในโซนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างพื้นที่ภาคตะวันออกก่อนค่ะสำหรับพื้นที่ภาคเหนือภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลก็จะได้รับผลกระทบในวันถัดไปค่ะในสัปดาห์นี้นะคะอุณหภูมิช่วงกลางวันอาจจะลดลงบ้างจากลมหนาวที่แผ่เข้ามาในบ้านเรานะคะจะเห็นชัดเจนเลยนะคะระลอกที่2ที่จะแผ่เข้ามาในช่วงปลายสัปดาห์ 21-22 กุมภาพันธ์ช่วงนั้นแผ่ลงมาก็จะทำให้มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นสำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือและลมตะวันออกที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้นะคะในรอบสัปดาห์นี้จะมีกำลังปานกลางทำให้ภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้นคลื่นลมก็จะมีกำลังแรงขึ้นค่ะ ภาคเหนือเช้ากลับมามีอากาศเย็นถึงหนาวมีหมอกกลางวันยังร้อนอยู่ระหว่างวัน 14-38 องศาเซลเซียสจะมีฝนลมกระโชกแรงเกิดขึ้นได้โดยเฉพาะที่กำแพงเพชรพิจิตรและเพชรบูรณ์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือช่วงเช้ากลับมามีอากาศเย็นถึงหนาวอุณหภูมิลดลง 1-2 องศาเซลเซียสระหว่างวัน 18-36 องศาเซลเซียสจะมีฝนลมกระโชกแรงเฝ้าระวังโดยเฉพาะที่ชัยภูมิขอนแก่นนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ภาคกลางอากาศเย็นในตอนเช้ากลางวันร้อนอุณหภูมิอยู่ระหว่าง 28-37 องศาเซลเซียส มีฝนลมกระโชกแรงที่สระบุรี พระนครศรีอยุธยา นครปฐมและสมุทรสาครได้ กรุงเทพมหานครมีฝนลมกระโชกแรง 30% ของพื้นที่ อุณหภูมิอยู่ระหว่าง 25-35 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกมีฝนลมกระโชกแรง 30% ของพื้นที่ เฝ้าระวังที่สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และที่ตราด ทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝน 30% ของพื้นที่ ตกได้ที่เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร นครศรีธรรมราช พัทลุงและสงขลา ทะเลตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมา คลื่นสูง 1 เมตร มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ตั้งแต่นครศรีธรรมราชลงไป คลื่นสูง 1-2 เมตร มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งอันดามันมีฝน 20% ของพื้นที่ ตกได้ที่ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง 1 เมตร มีฝนคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร สัปดาห์นี้ต้องระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงฟ้าผ่าที่จะเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่นะคะ ขณะเกิดพายุฝนฟ้าคะนองต้องย้ำคุณผู้ชมนะคะ ให้หลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่ สิ่งปลูกสร้างและป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงค่ะ พี่น้องเกษตรกรอย่าลืมนะคะ เตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดก่อต่อผลผลิตทางการเกษตรนะคะ ช่วงนี้ผลไม้หลากหลายชนิดกำลังออกดอกออกผลผลิตอยู่ เตรียมตัวกันให้พร้อมค่ะ วันนี้จันทิมาลาแล้วค่ะ